เดินทางไปโรงเรียนกันนะพี่น้อง ตอนนี้ 7 โมง 21 ค่ะ รถไฟมา 7 โมง 43 เนาะค่ะ ไปเมืองโวดค่ะ รอรถไฟค่ะพี่น้อง 20 นาที เดี๋ยวอีนางสิเข้าไปนั่งรออยู่ข้างในค่ะ มันจึงจะมีห้องให้นั่งรอผู้โดยสารเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศหนาว 0 องศาพี่น้อง มีฝนหน่อยๆ ค่ะ อากาศตอนเช้าๆ ตอน 7 โมงเนาะค่ะเนาะ นั่งรอรถไฟประมาณ 20 นาทีค่ะ อีนางเดินทางออกจากบ้าน 7 โมงค่ะ รถมากับรถบัสเนาะค่ะเนาะ เดินทางแต่ 7 โมง มารอรถไฟอยู่เมืองดาแล 7 โมง 7 โมง 20 เนาะค่ะ อีนางก็เดินทางมาถึงเมืองโวดแล้วค่ะ 8 โมง 15 เนาะค่ะเนาะ ถึงเมืองโวด พี่น้องเบิ่งเด้อว่าแต่ละมื้ออีนางเดินทางใช้เวลา 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาทีเนาะค่ะเนาะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคนค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ 3 โมง 46 3 โมง 46 แล้วเนาะค่ะเนาะ 3 โมงแลง พี่น้อง อีนางเดินทางมาโรงเรียนตั้งแต่ 7 โมงเช้า ตอนนี้ 3 โมง 46 ยังบ่ทันเข้าบ้าน ยังบ่ทันฮอดบ้านอยู่พี่น้อง <laughs> ที่จริงวันนี้เลิกเรียนตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละค่ะ แต่ว่าเลิกเรียนเที่ยง จนกว่าจะได้ขึ้นรถไฟกลับบ้านก็เที่ยง 56 เนาะค่ะ แล้วพ่อใหญ่ไปฮับเอาอยู่ดาแลอยู่ตอนบ่ายโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็รถมีปัญหาพี่น้อง ล้อรถฝั่งขวามือ ล้อรถฝั่งขวามีปัญหา ก็เลยจะเอารถเข้าศูนย์ พอมาถึงศูนย์อยู่เมือง Åsane พี่น้อง ขับรถประมาณ 40 นาที ก็มาก็เขาบอกให้รอ 5 โมงแลง บัดทีนี้รอ 5 โมงแลงก็พากันตะล่อนตะล่อนอยู่แถวนี้พี่น้อง รอเวลา 5 โมงแลง ข้าวแลงก็ยังบ่ทันได้กินกันพี่น้องค่ะ ตอนแรกพ่อใหญ่ว่าจะไปกินอยู่อีเกีย อีเกีย อีนางก็เลยบอกว่า โอ้ย บ่ เธอกินโลดเด้อ อาหารอีเกีย ฉันบ่กินดอก เพราะอีนางเคยกินรอบหนึ่งบ่แซ่บเลยพี่น้อง กินได้สองคำก็เลยบ่กิน ก็อีนางก็ยังบ่ทันหิวปานใดแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็แวะซื้อนั่นแวะซื้อนี่ จักอิหยังของลาวเนาะค่ะ แวะเบิ่งของ เบิ่งของอุปกรณ์ตัดไม้เฮ็ดบ้านอิหยังของลาวบ่รู้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็อีนางมีเรื่องสองจิตสองใจพี่น้อง คือเรื่องต่อพาสปอร์ตอีนางที่ว่าอีนางจะเดินทางไปสเปนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ อีนางเคยถาม เคยติดต่อกับสถานทูตไทยอยู่ออสโลแล้วเนาะค่ะ สอบถามเขาว่าอีนางมีความต้องการที่จะเฮ็ดพาสปอร์ตแบบเร่งด่วนเพื่อที่จะไปเที่ยว 10 มื้อจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็ให้คำแนะนำมาว่าพาสปอร์ตแบบเร่งด่วนนี่ เขาจะเฮ็ดเฉพาะเคสที่จำเป็นเท่านั้น คันว่าอีนางเฮ็ดการท่องเที่ยวอาจจะถูกปฏิเสธการเข้าเมืองนู่นนี่นั่น อีนางก็เลย โอเค บ่เป็นหยัง ก็บอกพ่อใหญ่ว่าคงสิบ่ได้ไปแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ยกเลิก แล้วบัดทีนี้อีนางอะเคยถามเข้าไปในอีเมล ถามเข้าไปในกงสุลนั่นแหละค่ะ สถานทูตไทยนั่นแหละ แต่อีนางถามเข้าไปในวันเดียวกันกับที่อีนางถามเข้าไปในทางข้อความเนาะค่ะเนาะ อีนางถามว่า ฉันมีความประสงค์ที่ต้องการที่จะเฮ็ดพาสปอร์ตชั่วคราว เพราะว่าจะเดินทางไปสเปนเป็นเวลา 10 มื้อ แต่ฉันบ่สามารถที่จะเดินทางได้ เพราะว่าพาสปอร์ตฉันมีอายุอยู่ได้บ่ถึง 6 เดือน ก็เลยบ่สามารถเดินทางได้ เขาก็เลยส่ง ผ่านมา 3 มื้อพี่น้อง ผ่านมา 3 มื้อจนถึงมื้อนี้ เขาก็เลยส่งข้อความกลับมา เอ้ย ส่งอีเมลกลับมา ส่งมาในทางจีเมลเนาะค่ะเนาะ ส่งกลับมาว่าเขานัดมื้อจองมื้อให้เฮ็ดพาสปอร์ตเร่งด่วนวันที่ 10 ก็คือวันพฤหัสจะถึงนี่ เอ้ย ก็คือวันพฤหัสนั่นแหละ วันพฤหัสที่ 10 จะถึงนี่ อีนางก็เลยสองจิตสองใจ เอาจั่งใดดีว่าตกลงว่ามันเฮ็ดได้หรือว่าบ่ได้ ก็เลยคุยกันกับพ่อใหญ่ว่าจะลองเสี่ยงบ่ จะลองเสี่ยงไปบ่ เพราะว่าจากบ้านอีนางไปออสโลนี่ก็ไกล ไกลอยู่พี่น้อง อีนางกับพ่อใหญ่จะต้องขับรถไปพักกันอยู่ที่แคมปิ้ง อยู่แคมปิ้งของพ่อใหญ่อยู่เมืองกูน แล้วก็ขับรถจากเมืองกูนเข้าไปในออสโลประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ คันว่าไปแล้วได้เฮ็ดมันก็โอเค แต่คันว่าไปแล้วบ่ได้เฮ็ดมันก็จะเสียเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถามว่า อันกรณีอีนางนี่มีความจำเป็นบ่ มันก็บ่ได้มีความจำเป็นอิหยัง แต่ว่ามันจำเป็นสำหรับอีนางก็คืออีนางได้จองตั๋วเครื่องบินทั้งไปและกลับของอีนางกับพ่อใหญ่ แล้วก็จองโรงแรม จองโรงแรมกันไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ มันเป็นความผิดพลาดของอีนางกับพ่อใหญ่เองที่บ่ศึกษาให้ดีก่อนที่จะซื้อตั๋ว ก่อนที่จะวางแผน ก็คือเรื่องของเรื่องอะ อีนางกับพ่อใหญ่บ่ฮู้อีหลีว่าอีนางบ่สามารถเดินทางได้ เพราะว่าตอนที่จองตั๋วซื้อตั๋วเครื่องบินตอนนั้นน่ะ พาสปอร์ตอีนางอยู่ได้อีก 6 เดือน พี่น้อง พอจองตั๋วอีหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านมาอีกประมาณ 2 ถึง 3 อาทิตย์ พ่อใหญ่เพิ่นจะเช็คอิน เพิ่นจะเช็คอินเพื่อที่จะเอาตั๋วเครื่องบินน่ะออกมา ออกมา แบบว่าเตรียมตัวกันนะพี่น้อง ของพ่อใหญ่เช็คอินได้ แต่ว่าของอีนางเช็คอินบ่ได้ ก็พากันงมหาว่าเป็นหยัง ติดอีหยัง ติดอีหยังคือเช็คอินบ่ได้ นู่นนี่นั่น ก็ให้ลูกชายพ่อใหญ่มาซอย งมกันอยู่สักพักหนึ่ง เขาก็ได้ผลสรุปว่าพาสปอร์ตอีนางมันจะเบิดอายุ มันเหลืออีกประมาณ 5 เดือนกว่าสิเบิดอายุ ก็เลยบ่สามารถเช็คอินได้ บ่สามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศได้เนาะค่ะเนาะ กรณีที่ว่าพาสปอร์ต เหลือระยะการใช้งานบ่ถึง 6 เดือน หรือต่ำกว่า 6 เดือน บ่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้เนาะ ได้แบบนี้นะพี่น้อง อีนางกับพ่อใหญ่ก็เพิ่งฮู้ ทีนี้ก็จะเฮ็ดจั่งใดดีล่ะ พากันแบบว่า หาแนวทาง หาคิด หาวิธีคิด ถามคนนั้นถามคนนี้เนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็สรุปได้แล้วว่า เขาส่งอีเมลมานัดมื้อให้แล้ว อีนางกับพ่อใหญ่ก็จะลองเสี่ยงไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลองเสี่ยงไปเบิ่ง เตรียมเอกสารอิหยังให้เรียบร้อย คันว่าบ่ได้อีหลี พ่อใหญ่เพิ่นก็จะยกเลิก ถามว่ายกเลิกมันยกเลิกได้บ่ มันยกเลิกได้อยู่ค่ะ ยกเลิกตั๋วเครื่องบิน แต่ว่ามันจะได้เงินกลับคืนมาได้เบิดบ่นั่นน่ะพี่น้อง แล้วก็อิหยังล่ะ โรงแรมที่จองไปก็บ่รู้ว่าสิได้กลับคืนมาได้เท่าใดเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็อยากแบบว่าอยากจะลองเบิ่งก่อน อยากจะลองไปเบิ่งก่อน เพราะว่าวันพฤหัสเป็นวันหยุดเรียนของอีนางพอดี วันพุธอีนางเรียนตอนเช้าครึ่งมื้อ เรียนถึงเที่ยง เที่ยงพ่อใหญ่เพิ่นก็จะไปรับเอาอยู่โรงเรียน แล้วก็จะขับไปกูนกันเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปนอนกูนคืนหนึ่ง แล้วก็จะตื่นแต่เช้าขับรถเข้าในออสโลกันเนาะค่ะ พาสปอร์ตฉุกเฉินนี่ ต่อได้มีอายุได้ 1 ปีเนาะค่ะ เขาจะต่อให้สำหรับคนที่มีเหตุฉุกเฉิน ก็คือพาสปอร์ตหาย หรือพาสปอร์ตหมดอายุระหว่างอยู่ต่างประเทศ หรือพาสปอร์ตแบบชำรุดหรือสูญหายจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็จะต่อให้ แต่กรณีของอีนางนั่น <laughs> มันกรณีท่องเที่ยว ท่องเที่ยวในเชิงที่แบบว่าอีนางได้ซื้อตั๋วเตรียมตัวที่จะเดินทางแล้ว แต่ว่าติดแค่พาสปอร์ตเบิดอายุแค่นั้นเองเนาะค่ะ ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนที่อีนางส่งเมลเข้าไป อีนางก็บอกเขาอยู่ว่าอีนางจะเดินทางไปสเปน วันที่นั่นกับวันที่นี่เป็นเวลา 10 มื้อ แต่ว่าอีนางบ่สามารถที่จะเดินทางได้ เพราะว่าพาสปอร์ตฉันมีอายุได้แค่ 5 เดือน บ่สามารถเดินทางได้ อีนางก็บอกเขาไปแบบนี้ เขาก็ พออีก 3 มื้อให้หลัง เขาก็ส่งจีเมลตอบกลับมาว่าเขานัดมื้อนัดอิหยังให้อีนางเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีนางก็นั่งรอพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นไปเบิ่งอิหยังบ่รู้ อีนางขี้คร้านย่าง นางเมื่อย จักเวลานัดเฮ็ดรถก็ 5 โมง 5 โมงจนกว่าจะเฮ็ดรถแล้วก็บ่รู้ว่าโดนปานใด จนกว่าจะกลับฮอดบ้านพี่น้อง <laughs> ยาวๆ เลย การบ้านก็หลายเด้มื้อนี้นะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดการบ้าน มื้ออื่นก็ตื่นแต่เช้า 7 โมงไปโรงเรียนอีกพี่น้อง มื้ออื่นเรียนเบิดมื้อ เลิกเรียนบ่าย 2 ครึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ปวดหัวพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> มื้อนี้อีนางเมื่อย เมื่อยกว่าซุมื้อ เพราะว่าอีนางเป็นเมนส์ อีนางมีรอบเดือนเนาะค่ะ แล้วรอบเดือนอีนางมีเนี่ยก็คือมันจะปวดท้อง ปวดท้องแล้วก็ปวดหลังมากๆ ปวดอยู่มื้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่เป็นรอบเดือนแรกๆ แล้วมื้อนี้ก็มีอาการปวดท้องแล้วก็ปวดหลังมากๆ เนาะค่ะเนาะ คิดว่ามื้ออื่นคงสิไคแน่ แล้วมื้อนี้ก็เดินทางตะล่อนตะล่อนเบิดมื้อเลยพี่น้อง โอ้ย เมื่อย ก็ต้องลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็อย่างน้อยคันว่าบ่ได้ก็อย่างน้อยเฮาก็ได้ลองเบิ่งแล้ว ดีกว่าอยู่ซื่อๆ คิดเอาเองว่า เออ ตกลงสิเฮ็ดได้หรือว่าบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็ต้องลองอะพี่น้อง มันต้องลองด้วยตัวเองเนาะ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย นี่ก็รอพ่อใหญ่ยังบ่ทันออกมาจักทีเลยพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็อีก 2 นาที 4 โมง เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงเวลานัดเฮ็ดรถแล้วเนาะค่ะเนาะ เขานัด 5 โมงนี่ยังบ่แน่ใจนะว่าสิได้เฮ็ดบ่ เพราะว่าถามพ่อใหญ่แล้ว พ่อใหญ่บอกว่าเขานัด 5 โมงว่าซั่น แล้วก็ลาวบอกว่าก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้ทำไหม จะได้ซ่อมรถบ่เนาะค่ะเนาะ รถมีปัญหา รถอีนาง พ่อใหญ่ซื้อมามือสองเนาะค่ะ แบบว่า คือมือสองรถบ้านสภาพดีนะพี่น้อง เอารถคันเก่าไปเทิร์นคันใหม่มา มันแบบว่าสภาพดี 100% นะพี่น้อง นึกออกบ่ รถมือสอง 100% นะ เขาเจ้าก็เอิ้นอีหยังดอกเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้พัง บ่เคยซ่อมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าใช้งาน พ่อใหญ่ขับรถไปพู้น ไปตัดมงตัดไม้ ขับขึ้นเขา ขับลุยหิมะพี่น้องคะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ ที่ล้อมันจะชำรุด <laughs> เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่ๆน้องๆเด้อค่ะเด้อ อีนางก็อยากกินขนมจีนนี่แหละพี่น้องค่ะ มื้อนี้อีนางเก่งเด้มื้อนี้นะ อีนางกินคลีนเบิดมื้อเลยเด้มื้อนี้ ตอนเช้ามาก็กินกาแฟ กาแฟกับไข่ต้มสองหน่วย แล้วก็อีนางห่อสลัด สลัดแบบสลัดผักสด บ่มีน้ำสลัด บ่มีหยังเลย มีแต่ไข่ต้มใบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปกินเบิดมื้อ มื้อนี้กินแต่สลัดกับไข่ต้มพี่น้อง เก่งบ่ อีนางเก่งบ่ เดี๋ยวคอยเบิ่งว่าอีนางสิกินคลีนได้สักมื้อ จักมื้อเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าอีนางกินได้บ่โดนดอกพี่น้อง เพราะว่าอีนางคนเฮ็ดคลิปเนาะ อีนางก็ต้องเฮ็ดคลิปกินนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ สิให้อีนางเฮ็ดคลิปเว้าอย่างเดียว อีนางก็บ่มีแนวสิเว้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันใดคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีนางสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่ง คอยติดตามพร้อมกันเด้อค่ะ ว่าอีนางสิสามารถเฮ็ดพาสปอร์ตฉุกเฉินได้บ่ เพื่อที่จะเดินทางไปเที่ยวสเปนได้บ่เนาะค่ะเนาะ อีนางมีกำหนดเดินทางไปเที่ยวสเปนวันที่ 16 เดินทางวันที่ 16 เนาะค่ะเนาะ ก็จะกลับมาก็นั่นน่ะ สิ้นเดือนนั่นแหละค่ะ ประมาณ 10 มื้อที่อีนางเดินทางไป เดี๋ยวมารอเบิ่งว่าอีนางจะสามารถเฮ็ดพาสปอร์ตฉุกเฉินได้บ่เนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ